วิธีล้างคอมแอร์วิธีล้างคอยล์ร้อนแอร์ด้วยตัวเองแบบมักง่ายไม่ต้องถอดพัดลมไม่ต้องถอดตะแกรงข้างไม่ต้องเรียกช่างแค่ทำตามคลิปนี้แอร์เย็นขึ้นประหยัดค่าไฟมากขึ้นแต่แต่นิดนึงผู้ชมคลิปนี้มันอาจจะดูสั้นๆแต่จริงๆแล้วใช้เวลาตัดต่อโดนเติบยังไงผมฝากผู้ชมกดไลค์ให้จักจึกในเด้อขอบคุณครับ อากาศร้อนๆแบบนี้หลายคนคงอยากจะตามช่างแอร์มาล้างคอมแอร์ให้ถูกไหมแต่ว่าอย่าพึ่งนะผู้ชมจริงๆแล้วไอ้คอมแอร์หรือคอยล์ร้อนแอร์เนี่ยจริงๆมันล้างเองได้นะครับไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดและผมจะสอนวิธีทำแบบมักง่ายด้วยนะมักง่ายที่ว่าเนี่ยคือเราไม่ต้องถอดใบพัดพัดลมไม่ต้องถอดตะแกรงด้านข้างเราแค่เปิดฝาด้านบนของคอมแอร์ขึ้นมานะครับอย่างของผมเนี่ยผมคลายน็อตแค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับ ภายในจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ผู้ชมมันจะมีพัดลมหนึ่งอันนะครับคอยหมุนเพื่อเป่าลมร้อนออกมาฝั่งนี้ ดังนั้นอีกฝั่งหนึ่งมันจะเกิดแรงดูดทำให้ไอ้แผงรังผึ้งเนี่ย เกิดการอุดตันนะครับมีสิ่งสกปรกเศษใบไม้หยากไย่อะไรต่างๆไปอุดตันเต็มไปหมดเลยทำให้คอมแอร์ของเราทำงานหนักขึ้นแอร์ไม่เย็นค่าไฟก็เปลืองขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะล้างโดยการฉีดสวนนะครับแต่ว่าการที่เราจะล้างแผงรังผึ้งนี้ได้เนี่ยปกติแล้วเราจะต้องถอดใบพัดพัดลมออกมาแล้วฉีดน้ำสวนเข้าไปใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องนะผู้ชมผู้ชมแค่ทำตามนะผู้ชมไปหาเศษท่ออันนึงนะครับอันเล็กๆมาเสียบเข้าไปในสายยางแล้วเอาข้องอมาเสียบตามเข้าไปแต่แค่นั้นไม่พอผู้ชมเราจะทำให้น้ำมันแรงขึ้นโดยการเอาเศษท่ออันสั้นๆเนี่ยไปลนไฟนะครับแล้วเอาคีมหนีบมันเพื่อให้มันเกิดลักษณะเป็นกรวยเป็นการรวมแรงน้ำนะครับทำให้เกิดแรงดันขั้นสุด น้ำที่พุ่งออกมาเนี่ยจะแรงแบบแรงมากๆเลยนะผู้ชมนะ ก่อนที่จะฉีดข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะผู้ชมก็คือคอมแอร์เนี่ยมันออกแบบมาให้ใช้งานภายนอกก็จริงนะครับมันสามารถโดนฝนได้แต่ว่ามันมีอยู่บางส่วนที่ไม่สามารถโดนน้ำได้นะครับอย่างเช่น แผงวงจรฝั่งขวาเนี่ยนะครับเราควรหาอะไรปิดไว้ก่อนนะเราไม่ควรฉีดน้ำเข้าไปตรงๆนะครับส่วนมอเตอร์เนี่ยแอร์ที่ผลิตสักสิบปีหลังมาเนี่ยมอเตอร์จะกันน้ำได้อยู่แล้วแต่เพื่อความชัวร์ผู้ชมเรา safe อีกชั้นหนึ่งหาถุงพลาสติกมาบังๆไว้หน่อยละกัน จากนั้นเราก็เปิดน้ำแล้วก็ฉีดแผงรังผึ้งนี้ครับฉีดสวนขึ้นไปเลย ฉีดสวนออกไปเลยสังเกตว่าสิ่งสกปรกจะออกมาเต็มไปหมดเลยครับน้ำนี่ดำปึ๊ดเลย พอแผงรังผึ้งที่ว่าเนี่ยสะอาดเอี่ยมแล้วนะครับ อย่าเพิ่งไปเปิดแอร์นะครับ จริงๆแล้วมันเปิดได้เลยนะผู้ชมถ้าเรามั่นใจว่าน้ำไม่โดนมอเตอร์ น้ำไม่โดนแผงวงจร แต่รอดีกว่าผู้ชม เพราะว่าแผงรังผึ้งที่เปียกน้ำเนี่ยมันสามารถเก็บฝุ่น เก็บคราบฝังแน่นได้มากกว่าแผงรังผึ้งที่แห้งนะครับ ดังนั้นรอนิดนึงผู้ชมไปนั่งดูซีรีส์สักตอนนึงก็ได้ แล้วค่อยมาประกอบกลับเข้าไปนะครับ แล้วค่อยเปิดแอร์ มาถึงขั้นตอนนี้หลายคนคงสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วแอร์ของฉันจะพังหรือเปล่า ผมจะบอกว่าผมทำวิธีนี้มาตลอดนะครับ และได้ผลดีมาตลอด ไม่เคยมีปัญหาใดๆนะ ข้อควรระวังมีแค่สองข้อนะครับ อย่าให้น้ำโดนแผงวงจรตรงๆ แล้วก็ข้อควรระวังที่สอง มอเตอร์เนี่ยแม้ว่าจะกันน้ำได้ระดับหนึ่ง เราก็ควรหาพลาสติกมาห่อมันไว้นิดนึง นิดเดียว อย่าไปฉีดน้ำเข้าตรงๆ แค่นี้เราก็จะได้คอมแอร์คอยล์ร้อนแอร์ที่กลับมาเหมือนใหม่ พร้อมจะรับใช้เรา โดยเฉพาะช่วงนี้ค่าไฟมันแพงมากๆนะผู้ชม การที่เรามาล้างนิดๆหน่อยๆแบบนี้นอกจากจะประหยัดเงินเรียกช่างแล้วนะครับ ยังประหยัดค่าแอร์ไปด้วยในตัวนะ ถ้าเป็นประโยชน์ผมฝากกดไลค์ให้หน่อยเด้อ กดไลค์ กด sub กดกระดิ่งช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับช่องบ้านๆช่องนี้ สวัสดีเด้อ เด้อจะเด้อ บ๊ายบาย